By เชฟโรดเดี๋ยววันนี้อร่อยอร่อย by เชฟโรดจะพาเพื่อนๆเยี่ยมชมบริเวณรอบบ้านหรือบริเวณที่เราใช้ถ่ายทำคลิปของเรานะครับเพื่อนๆตามมาทัวร์ บริเวณบ้านนะครับเพื่อน นี่มุมนี้เป็นมุมที่ อร่อยใช้ทำงานเก่านะครับเพื่อน ตรงนี้นะครับเพื่อน นะครับเพื่อน นั่งทำงานตรงนี้นะครับเพื่อน นะครับจะนั่งทำงานตรงนี้ ยังใช้ขากล้องไม่ถนัดนะครับเพื่อน ลองใช้ดูซื้อมานานแล้วครับแต่ใช้ตั้งเฉยๆไม่เคยถือแบบนี้นะครับ ดัดแปลงเอานะครับเพื่อน นี่ครับมุมทำงาน ตรงนี้ก็จะเป็นมุมถ่าย อาหารทานอาหารอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนเนี่ย ก็ดูโดยรอบครับเพื่อนๆ พาชม ตรงนี้แต่ก่อนที่ทำอาหารเตาถ่านนะครับเห็นเชฟเขาเชฟ กระทะห้างทำเตาถ่านดังใช้ถ่านหมดสองกระสอบก็เลยเลิกเลยครับมันไม่ดังเหมือนเขา <laughs> เลิกแล้วครับใช้เตาแก๊สดีกว่านะครับประหยัดกว่ากันเนาะ แล้วก็สะอาดด้วยครับหม้อแหกแต่กระโปเราก็ดูแลได้สะอาดเพราะว่าอุปกรณ์ของเราเป็นอุปกรณ์ ในภัตตาคารนั่นเองนะครับเพื่อนนี่เพื่อนๆดู สวยไหมครับ เศรษฐีรอบนอกนี่ครับ กำลังงามเลยครับเพื่อน เพื่อนจะพามาดู จะพามาชมมุมนี้นะครับเพื่อน มุม ที่อร่อยถ่ายรูปภาพนิ่งนะครับ ดอกก้านทม
ปลาโตปลาตอนหนึ่งปิ้งไว้ทอดตัวมังเอาครับ
ครับ เพื่อนมุมนี้ครับเพื่อน
ปลาแดกหอมแบบนี้ครับวันนี้ก็ใช้ปลาแดกหอมอยู่ตัวมังเอาครับทั้งสุกทั้งดิบครับ
มุมนี้มุมสวยครับเพื่อน ทำสวยเหมือนดอกไม้คาดหู
หัวปลาแบบนี้ครับวันนี้ครับหัวปลาสดๆใหม่ๆครับบ่ได้เอามาครับ
หน้าบ้านของเรานี่เองนะครับเพื่อน นี่ครับเพื่อน บริเวณบ้านนะครับ บ้านหลังนี้ก็เป็นรีสอร์ทนะครับแต่ก่อนนะที่เป็นครอบครัวใหญ่นะครับแต่ตอนนี้พี่แยกบ้านออกไปหมดแล้วก็จะเหลือแต่ร้อยลอยคนเดียวนะครับเพื่อน เพื่อนดูมุมนี้สิครับ ดอกบัวดินของเรา เพื่อนๆแล้วก็มุม ที่ได้ร่อยปั้นมากับมือนะครับเพื่อน นี่ครับ มุมดอกแคเนาะ มุมดอกแค เพื่อนๆ ภูมิใจมากเลยครับ นี่ครับดูดอกแคสิครับเพื่อน ดอกใหญ่ๆอย่างนี้นะครับเพื่อน นี่ครับดอกใหญ่ๆอย่างนี้เลย ก็จะมีหญ้านิดนึงนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเดินพาเดินมา นะครับ ภูมิใจมากเลยครับ งามไหมครับ ดอกตอกแค นี่ครับเพื่อนๆ งามมากๆเลย นี่ยอดเขาครับ โอ้อัวทั้งนั้นเลยยอด ใช้เมนูนึ่งนะครับ ยอดนะ ยิ่งตัดนะครับ ใช้กรรไกรตัดนะครับ เพื่อนเขาจะได้ไม่เจ็บ ยิ่งตัดยิ่งแตกออกมายิ่งสวยนะครับ เพื่อนๆ แต่ไม่อนุญาตให้เด็ดนะครับ ให้ตัด ให้ใช้กรรไกรตัดเนี่ย คนไหนอยากกินนะครับ เพื่อนเนาะ เพราะว่าถ้าเด็ดเขาจะช้ำนะครับ เพื่อน แล้วเราจะใช้กรรไกรตลอดเลยนะครับสำหรับการเก็บพืชพันธุ์ของเรานะครับ เพื่อน แล้วก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งที่ภูมิใจมากๆเลยครับ เพื่อนๆ มุมต้นครับ ต้นกะเพรามุมนี้นะครับ เพื่อน ต้นกะเพราต้นนี้ แล้วก็มะเขือต้นนี้นะครับ เพื่อน ที่ทำซุปมะเขือเมื่อวานนี้ครับ เขาก็จะมีลูกเล็กๆเล็กๆออกมาอย่างนี้ตลอดนะครับ เพื่อน ยังถือกล้องตัวนี้ยังไม่ถนัดนะครับ เพื่อน ยังไม่เก่ง นี่ครับ เพื่อน นี่จะช้อนมุมกล้องให้ดูนะครับ เพื่อน เตะขากล้องตัวเองนะครับ เพื่อนๆ ยังใช้กล้องยังไม่เก่งนะครับ เพื่อน ซื้อมานานแล้วแต่ไม่เคยทดลองแบบนี้สักที เห็นแต่เพื่อนๆทำเนาะ เราก็ไม่เคยทำ มันต้องลองทำนะครับ เพื่อน ต้องลองเปลี่ยนมุมกล้องทำไปเรื่อยๆ เราจะได้เก่งไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนมุมกล้องเลย ไม่เปลี่ยน ไม่เคยเปลี่ยน ไม่เคยทำอะไรที่อยากจะทำนะครับ เพื่อนเนี่ย เมื่อกี้ถือมือซ้าย ทีนี้ถือมือขวา เราจะเก่งกว่าเดิม นี่เป็นมุมทำอาหารของเรานะครับ เพื่อน วันนี้ก็อุ่นอีกแล้วครับท่าน นี่ แกงหัวปลี ทานกับข้าวสวยครับเพื่อนๆ อยู่คนเดียวเนาะ ก็วันนี้บริเวณครึ่งบ้านก็พอนะครับเพื่อน แล้วพรุ่งนี้จะมาต่อ หรือว่ายาวยาวเลยนะครับเพื่อน มุมนี้ก็จะเป็นมุมเครื่องซักผ้านะครับเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำรับแขกนะครับเพื่อน อันนี้จะเป็นห้องครัวอีกห้องหนึ่ง เดี๋ยวจะพาชมวันหลังนะครับเพื่อนๆ นี่บ้านเป็นบ้านหลังใหญ่นะครับเพื่อน บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังใหญ่ ปิดประตูครัวครับ นี่ครับ เดินมาถึงบริเวณนี้นะครับเพื่อน นี่ต้นใบย่านางของเรา เพื่อน แล้วก็จะมานี่เลย มาจบที่ต้นฟักทองแล้วกันครับ ให้เขาเลื้อยขึ้น เขาเลื้อยขึ้นแล้วครับเนี่ย ฟักทองเลื้อยขึ้นต้นขนุนแล้ว ประสบความสำเร็จ ขอบคุณสำหรับการรับชม บาย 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 บาย